นี่ก็ช้างไงครับ
โอ้โห มีงาซะด้วย แล้วนี่ตัวอะไรล่ะลูก
ฉลามครับพ่อ
ฮ่าฮ่า ทำไมมันเหมือนปลาวาฬเลยอะ ฮ่าฮ่า
ไม่เหมือนสักหน่อยปลาวาฬต้องมีที่พ่นน้ำบนหลัง
อ่ะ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 ฉลามก็ฉลาม เฟซวาดต่อไปนะลูก
ครับ พ่อจะไปไหนครับ
จะไปล้างรถ ขัดเคลือบเงารถซะหน่อย
ครับ
ชอบวาดรูปแบบเนี้ย โตขึ้นต้องเป็นจิตรกรชื่อดังแน่ๆ ฮ่าฮ่า
พ่อครับเฟซวาดรูปสวนสัตว์เสร็จแล้วครับ
เอาวางไว้ก่อนลูก เดี๋ยวพ่อขัดรถให้เสร็จก่อน เฟส เฟสอยู่ไหนลูก เอาน้ำมาให้พ่อแก้วหนึ่ง ตายตาย อย่างนี้รถพ่อเสียหายหมด
โอ๊ยโอ๊ย
ต้องตัดเลยเหรอครับหมอ
ครับ เนื้อและกระดูกนิ้วก้อยข้อบนแตกละเอียด ยังไงก็ต้องตัดครับ รักษาไม่ได้จริง ๆ
พ่อครับอีกนานไหมครับกว่านิ้วเฟซจะงอกมาใหม่